เดินหน้าหน่อยครับ
พี่เมน
โอเคครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับสอทอเมน
ฮะ ขับไม่ได้เลยเนี่ย
วันนี้สอทอเมนมาพร้อมกับ ZX 200
เดี๋ยวคันนี้ไปใส่
อัดใหม่นะครับ
กิเลนด้วย
ดูคันข้างโอ้โหเลอะพังแล้ว
เออเออ เฮ้ยมันแหลกเพราะอะไรวะ
มีหลายสาเหตุพี่ แหลกเพราะรถ แหลก เพราะเน็ต
ไม่น่าใช่รถแค่นี้มันก็ปกติแหละ แต่แบบ
นี่พวกพี่
เออนั่นนั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้ว
เอา
เอาแล้วอะไรครับเนี่ย อะไรวะเนี่ย อิริฮิ
อภินิหารรถแมคโครกระโดดข้ามรถพ่วง
เดี๋ยว
เขามีแต่พระกระโดดกำแพง
เอาติดอีกโอ้โห
เอา
เวียนเอ้ย
บางครั้งชีวิตก็เล่นตลก
เออเดี๋ยวดู
ยังจำโอมัตสุคันนั้นได้หรือไม่ คันที่ปลิว
อันนั้นใส่พุกนี่แหละใส่พุกกี้อันนี้แหละ เออแล้วก็เอาคือเห็นแต่พุกกี้นี้มันขุดดินดีนะเว้ยขุดดินแล้วมันไอ้นี่ดี ไหนๆก็ขุดดินดีกูก็ตักเนี่ยขุดดินแล้วมันเป็นแผ่นดีมันเรียบดี แต่พุกกี้ทำเองแม่งบั๊กไปเลยอ่ะ
อย่างชอบ
มันปาดดีใช่ไหม
อ๋อ ใช่ อันนี้มันขุดแล้วมันเหมือนมันไอ้บังมันทำมาดีอ่ะ
ชิบหายสิบล้อคันเร่งค้าง
โหนี่จะยกข้ามหัวเลยใช่ไหมเนี่ย
ดินหล่นใส่หัวผมทำสีให้ใหม่ด้วยเด้อ
ไม่รู้ดิ ไม่รับผิดชอบอ่ะ
คนขับแมคโครแบบเก่งเลยอะ
โหไหนลองใหม่อีกทีมันเป็นไงวะ
รถพ่วงลากแมคโครไปแล้ว
เดสก์ท็อปออนไลน์อ๋ออันนี้ใช้เน็ตของใครใน ASUS เนี่ย
อะไรนะพี่
เน็ตใครวะ ASUS
ของผมนี่
ใครเป็นคนเปิดห้องอ่ะ
เจติก
ไม่เห็นมันเหมือนเดิมแหละ ไม่ต่างอะไรกันเลย จริง ของสตูนต่างไหม
แต่บุ้งกีผมไม่ขยับนะ
นี่ก็ เห็นเองก็ขยับนะ
แต่ของผมไม่เห็นขยับนะ
แต่พี่เล่นแล้วแบบ
ดูเจ๊
โอ้โห
ดูเจ๊ตูนแกจ้วง
ไปไม่ได้
อุ้ยฮิตาชิ มือขยับได้ด้วยเวลาคุม control
เอาเองเห็นมือขยับอีกเหรอ
ใช่พี่มือขยับ
เออเองปิดไอ้โปรแกรมเหี้ยนี้ไปเลยงั้นอ่ะจบ ถ้างั้นแสดงว่าแม่งมันดึงกันจนแบบ ปิดไปเลยเองปิดไปด้วย
ปิดด้วยแล้วกันปิดด้วยคน
แสดงว่าเน็ตไอติ๊กมันแหลกพอไอติ๊กแหลกปั๊บกูก็แหลกไปด้วย
เน็ตผมนี่แรง
เออติ๊กปิดยัง
ปิดแล้วพี่
เออเนี่ยดีขึ้นแล้ว
แต่เน็ตผมแรงนะแต่ของผมกลัว เรื่องคอมนี่แหละ
เนี่ย ดีขึ้นแล้วคราวนี้ขับรถไม่แหลกละ
แล้วบุ้งกีผมขยับ
เห็นแต่ว่าไอ้ติ๊กกันบอกว่าปุ้งกีมันหลุดอ่ะ
เมื่อกี้มันหลุด
ใครเปิดห้องอ่ะ
ผมพี่
ใครเป็นคนเปิดห้องโอ้โหไอ้เหี้ยถ้าเจ้าของห้องปุ้งกีหลุดนี่ไม่ใช่แล้ว
แล้วถ้าสมมุติเอาคนอื่นได้ไหมแบบคนที่เน็ตแรงอ่ะ
มันส่วนมากมันก็ได้อะแหละใครก็ได้แต่คือคอมเครื่องนั้นต้องแบบ ทำให้มันไอเนี่ยอย่างไอติ๊กมันเล่นลื่นอยู่นะ
เนี่ยของผมแหลกไปเลยเนี่ยตอนนี้
แหลกไปเลย
แต่ของพี่อะปกติ
แหลกไปแล้วนี่ของผม
แต่พอใส่ไอ้นั่นอะแหลกเลย ก็
ลองห้องผมดูไหมแต่เด็ก
เอะใจตรงที่นี่แหละตรงที่ไอ้ติ๊กบอกมุงกี่ขยับไอ้เหี้ยเจ้าของห้องมุงกี่ขยับได้ไงวะ
โอ้โห
เออกูก็เลยบอกไม่ใช่แหละทางนั้น
รถน่ารักมาแล้วเด็กน้อย
ไอ้เหี้ยกูยังตักไม่เสร็จเลยแม่งมาอีกแยะ แล้วแต่ละคันนั่นแหละนะแสนสองแสนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช้บริการวอลโว่ได้นะครับ
เฮ้ยเอารถไถออกดิ โอ้โหไม่มีที่ตักแล้วเนี่ย
ไม่คุย
คันนี้มันเดินแบบโอ้ยราคา400เนี่ยนะที่กูซื้อมานะ เดินแบบ มันไม่ใช่รถตัวเองอะรถตัวเองมันปิ๊บป๊าดไปหมดอะถดแตะนิดแตะหน่อยเนี่ยไปหมด
น้อง
นี่แม่งอืดอาดยืดยาดแล้วนั่นผู้หญิงเขา
คือ
โดนอะไรก็จะเด้งอย่างเดียวเลย
กลัวดินแข็ง
เออนี่ติชินี่นะ ซื้อแม่ง ไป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 ไหนก็ไป ไวฮะไวไว อ๋อโอ้โหเก่งแตกแล้ว
พี่เมนได้เจอรถเยอะแบบสาแก่ใจ
เฮ้ยถ้าอย่างนี้พี่ต้องเปิดห้องพี่จะเอาทัน
ได้พี่
แต่อันนี้มันทำคลิปอยู่ไงก็เลยแบบไม่อยากจะออกกลางคัน
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปขุดใหม่เอาพี่เมย์
พรุ่งนี้พี่มาป่ะล่ะพี่
ใช่เพราะว่ากูซักผ้าเสร็จกูก็ไปแล้ว
<laughs> โธ่
เพื่อนก็จะให้ทำอะไรวะเดี๋ยวว่าจะทำให้มันแป๊บนึงนี่แหละแต่เมื่อวานแม่งไม่ไหวจริงๆเมื่อวานง่วง แต่วันนี้เหมือนแบบ มันบางทีมันไม่ไหวอะร่างกายมันเหมือนแบบว่ามึงนอนนะมึงนอนนะ คือร่างกายมันต้องการแบบนั้นแล้วอะ
ร่างกายไม่ต้องการปะทะแล้ว
ใช่
เหมือนคนจะหมด
มึงไม่นอนมึงร่วงนะอะไรเงี้ย ก็เมื่อเช้าพี่ไปนอนอยู่บ่อแหละตื่นมาแม่ง6 โมงเขาเข้าบ่อเป็น10-20 คันเลย กูนอนอยู่ปากบ่อแต่กูมาที่หลังคนที่หลังอะ
<laughs>
มายูโรเบาฮะ
ขึ้นได้ปะ
เดินหน้าไปหน่อยเดินหน้าไปหน่อยให้แมคโครถอยหลังได้หน่อย
แล้ว ลืมดูรถตัวเอง
นั่นแหละพอ
พี่เมนช่วยด้วย
อะไรอีก เฉพาะหกล้อเลยกูก็สะอื้นแล้วเนี่ย
เมนช่วยด้วย
สาเปิดหน้าลงเมตรเดียวเมตรเดียวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เขียวสะอื้น
มึงก็พูดลึกดิโด ทำบ่อดินไม่เป็นน่ะมึงต้องไปถามน้าโคกแล้วมั้งเนี่ย
ทำให้
ขุดอะไรเป็นหลุมเป็นบ่อไปหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อน กูไม่อยากนอนหรอกกับรถ มันแบบมันไม่มีถ้าห้องอยู่แถวนั้นคงจะมีเวลาส่วนตัวอยู่
มาทุกวันแน่ใช่ไหม
มาครับพี่ มาแล้วมาแล้ว
ใช่ไงก็คือแบบจอดรถไว้หน้าห้องเลยหน้าลานยายหน่อยแหละ จอดไว้แล้วก็ ขี่มอเตอร์ไซค์มานั่งเล่นเกม
ติ๊ก ช่วยด้วย
จังได้
รถติด
เมียกูก็ชื่อหน่อยไอ้เหี้ยเจ้าของบ่อก็ชื่อหน่อยอีกไอ้สัตว์
ติดติด
ช่วยหน่อย
เออ
ถ้าคุณไม่เอาวันโวช่วยล่ะ มันช่วยไม่ได้แล้วสภาพเนี้ย
โอ้ขับรถอย่างนี้ ไป พอพังหมดรถ มีคันก็พัง ขับแบบนี้ นั่นไงเรียบร้อยโดนกูมั่งนี่คันนี้ ไอ้คันเขียว
ได้แล้ว
เขียวแปลกๆอะเท่เลย
เมียเจ๊ติ๊กเลือกให้
มาอ้าวมึงอยากตักอย่างนี้กูก็ตักอย่างนี้แหละงั้นแหละอะมาเดินหน้ามาครับวัยรุ่น
อ่ะดึงขึ้นได้แล้วนะ
โอ้ยฮิตาชิแบบโคตรจอดโคตรโคตรโหดอ่ะยืนโคตรสุดอ่ะ
ออกบอกไงวะ
จราจรติดขัด บ่อเริ่มแคบ
เฮ้ย เดี๋ยวว่าทำทางใหม่ซะหรอกทำทางขึ้นนี่เป็นไง จริงนะ เนี่ยเจาะทางขึ้นไปเลยเนี่ย
รถรอตัก
ปาดขึ้นรอบคันสระ เดี๋ยวมันถ้าพี่เล่นแบบพี่นี่เองอ่ะได้อยู่มันถึงจะทำงานทัน
ครับผม
อันนี้แบบมันเรียก control ยาก รู้ดูจอดดูเขาจอด ตักดินแบบไม่มีใครสุดเท่าปรมาจารย์แล้วเนี่ย แหลกก็แหลก ขับไปได้
พอดีทรมานสอทอเมน สุด
ไม่ไหวไม่ไหว ทุกทีดิโอ้โห แต่ก็เอาอยู่นะแหมระดับนี้แล้วนี่บูทหลวมนึกตกแม่งเข้าไปนี่เป็นไงท่ายืนมันโหดอ่ะ มันอยู่ที่คนด้วยอ่ะคนจะขับแมคโครไหนมันก็แรงไปหมดอ่ะ นะ ป๊าบ ยืดอาร์มไปฟาดดำเขาให้เรียบร้อยครับพังไปแล้วหนึ่งคันเออ ไม่ถึงว่ะ
ๆ วิกเตอร์ทรงใต้ถึงกับร้องไห้ <laughs> จอดสไกลเลย
ไปอีกฮะไปอีกไปอีก ไม่ถึงอ่ะ ถอยมาก็ได้ ถอยได้ป่ะ เดินหน้าไปแล้วถอยเข้ามา
เดินหน้าไปแล้วถอยตูดเข้าไปหากระบวย
ล็อกหางก่อนเลยปากเข้าให้อะ
อ้าว
<laughs> ล็อกหางก่อนล็อกหาง
ตั้งวงถอยซะโอ้โห
อ๋อ เอ้ยพับก่อน
ตั้งวงสไกลเลยเขาให้ถอยแค่ไปหากระบวย
โอ้ปวดแขวมากเลย ล็อกหางกันหรือได้เอาล็อกหางเขาป่ะ
ไม่ได้เอามาเลยพี่
กูว่าแล้ว แล้วแมคโครจะขึ้นยังไง เดี๋ยว นี่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยจะปั้นทางขึ้นตรงนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวหาที่ตักก่อน เดี๋ยวก่อนบินดูก่อนดิบินได้บินไม่ได้อีก แป๊บนึงซื้อรถอะไรอยู่วะ ที่มันขี่ได้อะ
พี่ปรับบินดิอุ้ยขอโทษขอโทษ
เดี๋ยว
อ้าว
ดูขับหกล้อ
หกล้อ แปดล้อ
หกล้อโคตรเท่เลย มัน <laughs> ยน8 ล้อเลยว่ะ
พี่เมน
เดี๋ยวไปหาดู
โคตรน่ารักเลยอะ
บ่อใหม่กันบ่อนี้ใช้ไม่ได้แล้ว ไม่ได้การแล้วบ่อนี้ โอ้เลี้ยวตูดปัดเลยเว้ยหกล้อเลยวะ แหม่ใส่โค้ดกันคว่ำมาด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปหารถที่มันคว่ำง่ายๆเวลายกดัมเอียงๆจะได้ล้ม แมปนี้มีบ่อป่ะวะ
บ่อมีบ่อที่เป็นน้ำใช่ไหม
ใช่
แต่มันจะอยู่ลึกไง
โอ้นี่ว่าถมอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปต้องเข้าไปดูในซอยนู้น
มันจะมีรู้สึกมีบ่อหนึ่งนะ